สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้เนี่ยแหมถ้าเราดูข่าวในรอบสัปดาห์ก็จะเห็นนะคะว่ากรณีของคุณเศรษฐาพอไม่ได้ไปต่างประเทศก็ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรให้พูดถึงสักเท่าไหร่นะคะก็จะไปลักษณะเหมือนทัวร์นกขมิ้นไปจังหวัดนู้นไปจังหวัดนี้อะไรแบบนี้แต่คนที่โดนหนักเนี่ย น่าจะเป็นคุณลูกและคุณพ่อ คุณลูกเนี่ยก่อนหน้านี้คือโดนหนักมากเกี่ยวกับการพูดนะคะในงาน 10 เดือนที่ไม่รอขอทำต่อให้เต็ม 10 เกี่ยวกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยแต่พอวิเคราะห์กันไปเยอะๆเนี่ยก็พอจะรู้กันได้แหละค่ะว่าคุณอิงเขาก็พูดตามสคริปต์ที่ให้มานะคะไม่ได้แบบเป็นความคิดของเธอเองที่ถึงขั้นจะไปโจมตีขนาดนั้นเพียงแค่เธอเป็นคนพูดเท่านั้นเองก็เลยไปโฟกัสกันที่ใครเป็นคนคิดแบบนี้ก็หนีไม่พ้นละค่ะที่จะถูกเชื่อมโยงไปยังคุณพ่อแล้วคุณพ่อเองเนี่ยก็มีประเด็นนะคะที่มีการไปเจรจากับคนนู้นคนนี้คนนั้นก็โอ้โหถูกโจมตีหนักเลยทีเดียวนี่ยังไม่รู้ว่าที่จะไปโคราชในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้เนี่ยจะมีประเด็นอะไรที่ถูกโจมตีบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีการพูดถึงเรื่องของเด็กด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็ก 14 ที่ไปสูบบุหรี่ที่โรงพยาบาล พระมงกุฎใช่ไหมคะ ของทางคุณหมอเหรียญทอง แล้วก็กลายเป็นว่าถูกตบหัวไปหลายทีเลยแหละแถมถูกจับแก้ผ้าอีกต่างหากเนี่ยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งส่วนที่เป็นเยาวชนกับข่าวของบุ้งทะลุวังนะคะเดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิพันธ์หรือว่าพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
คือตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าคุณทักษิณนี่ก็ถูกถาโถมกระหน่ำในหลายๆเรื่องเลยทีเดียวนะคะทำไมถึงกลายเป็นตำบลกระสุนตกแบบนั้นล่ะคะสำหรับคุณทักษิณ
บางทีเวลาบันทึกข่าวเนี่ยต้องเอาความเร็ว ต้องเขียนให้เร็วถ้าจะเขียนทักษิณเศรษฐายาวไป
อ๋อ
เวลาเราทำข่าวเรามีหนังสือคอยจดเนี่ยพอเป็นทักษิณปั๊บผมก็จด TS ต่อเป็นเศรษฐาก็ ST อ้าว คนเดียวกันนี่หว่า
โอ้
เศรษฐาก็
แค่
ST
อ๋อ
ทักษิณก็ TS อ้าว
อ๋อ
เขาเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอาพูดเล่นๆเบา ให้มันเบาๆลงนิดหนึ่งขำๆไปก่อนแต่นี้ต้องถามว่า รัฐบาลนี้เกิดขึ้นเพราะคุณเศรษฐาหรือคุณทักษิณ
คุณทักษิณค่ะ
ตอบจบ
อืม
เพราะนั้นเป้าหมายวันนี้จะล้มเศรษฐาล้มรัฐบาลนี้ต้องล้มใคร
ล้มคุณทักษิณ
ถูกต้อง
โอ้
ถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณทักษิณได้รับการกระทบกระเทือนทั้งหมดเนี่ย
อืม
มันมาจากคนที่ไม่ได้ประโยชน์จากการมีพรรคเพื่อไทยก่อน
อืม
ไม่ได้ประโยชน์จากการที่คุณทักษิณมามีอำนาจก่อน
อืม
นี่คือคนชุดแรกก่อน
แล้วก็เป็นพวกแบบเกียรติ
คนที่ไม่ได้ประโยชน์ ที่เหลือก็คือพวกว่าเกลียดขยี้ใจ
อืม
คือไม่ใช่รักขยี้ใจนะเกลียดขยี้ใจ <laughs> เกลียดขยี้ใจเลย พ่อไม้ลูกติด เกลียดขยี้ใจพวกนี้ไม่มีวันที่จะดีรักทักษิณเพราะเขาลึกซึ้งเข้าไปในหัวใจก็คือความเกลียดชัง
อืม
ที่เกลียดชังจากอะไรก็คือเคยขัดใจเขาไหมเคยยึดหนังสือพิมพ์เขาไปไหม
อื ม อื
นะ
ม
ถ้าคุณใหญ่ฉันก็เล็กลงไปเรื่อยๆสิทำมาหากินได้ไหมก็ไม่ได้อะไรเงี้ยนะ
อืม
มันก็มีเหตุทั้งหมดก็มาจากเรื่องผลประโยชน์ มันไม่ได้เป็นว่าเกลียด เพราะ คุณทำลายชาติทำลายแผ่นดินอันนั้นเป็นเรื่องเอามาหากล่าวกันไป
อืม อ
นั่นืมา
ม
กล่าวกันไปโอ้ย30 บาทรักษาทุกโรค
อืม
มันไม่ใช่เรื่องจริงว่า30 บาทรักษามันจริงๆไม่มีสักบาทก็รักษาได้ ในเรื่องนี้เพราะ30มันเพียงแต่เป็นวลี
อือฮึ อืม
หรือการบอกว่าเงินแค่นี้ก็รักษาโรคได้หมดความจริงมันก็คือฟรี
อืม อืม
ถ้าฟรีก็สวัสดิการ
อืม
รัฐต้องทำให้กับประชาชนที่เสียภาษีให้กับเขาอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
รัฐไหนก็ต้องทำหน้าที่นี้ นะ
อืม
เพราะนั้นมันโอ้ยทำไม30 บาทเป็นงั้น30 บาทอย่างงี้
อืม
ก็เป็นเรื่องที่เอามาเต้ากันมาเอา
หาว่า ทำ ระบบประกันสุขภาพพังพินาศอะไรประมาณเนี้ย
ก็วางไป มันไม่ได้พังหรอกเพราะมันก็ไม่ได้มี30 บาท30 บาทมันก็คือเขาก็คือใครๆก็มีเอางี้ดีกว่า ก็คือฟรีอยู่แล้วอ่ะแต่การที่เอาเรื่องนี้มาเป็นมันก็เป็นเรื่องสับแสง
อืม อืม
เท่านั้นเองมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เอาเป็นจริงคือความเกลียดกับความรักความชอบกับไม่ชอบแค่นั้นแหละ
ค่ะ
แต่ไอ้ความรักชอบไม่ชอบเกลียดไม่เกลียดเนี่ยถ้าเป็นประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยก็จะเกลียดเพราะเองทำลายชาติเกลียดเพราะเองเอาเปรียบชาติ เขาไม่ได้เกลียดเพราะกูเกลียด หรือรักเพราะกูรักหรือรักเพราะเขาให้กูเกลียดเพราะเขาเอาของกูไปไม่ใช่ ถ้าประเทศที่เจริญแล้วก็ความรู้สึกแบบนี้มันจะเป็นความรู้สึกของคนที่เอาประเทศเป็นหลัก แต่บ้านเรายังหาไม่เจอ
อืม
ยังหาไม่เจอ
อืม
ทุกคนก็จะพูดแต่เรื่องของตัวเองทั้งนั้น
เออแต่ถ้าโดนลุมถล่มทุกวันทุกวันน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนไหมคะ
ไม่ฮะมันหยดลงไปได้นะน้ำไม่ได้หยดลงบนหิน มันหยดบนหินทุกวันหินยังก่อนแต่มันหล่นหยดไปในทะเลไง มันไม่มีราคาไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันหยดอยู่วันนี้ไม่มีราคาทางการเมือง
อืม อืม
คุณจะตีเขายังไงมันก็ไม่มีราคาเพราะคุณไม่ศึกษาหรือคุณอาจจะรู้แต่คุณไม่กล้าพูดหรือคุณรู้แต่คุณต้องทำรู้เพราะถ้าไม่ทำก็ไม่รู้จะทำอะไร
อืม
คุณต้องรู้สิวันนี้ ถ้า17 ปีที่เขาหายไปกับ17กับอีก7 เดือนที่เขากลับมามันต่างกันเยอะ มันต่างกันทั้งโดยสมมติฐานก็ต่างโดยรูปแบบก็ต่าง โดยความเปลี่ยนแปลงของชาติแผ่นดินก็แตกต่างมันไม่เหมือนกันแล้ว
อืม
มันเปลี่ยนไปโดยทุกรูปแบบ
อือฮึ
แล้ววันนี้คุณทักษิณแกอยู่เป็นเงาใครตีแกก็ไม่โดนหรอกเพราะแกเป็นเงา
อืม อืม
แกไม่นั่งอยู่เก้าอี้ เขาเป็นเงาอุ๋งอิงยังมีเก้าอี้นั่งแต่คุณทักษิณแกเป็นเงา
อืม อืม
คุณเอาไม้ตีไปมันก็คุณก็โดนพื้น
อื
ถ้าเงามันพาดบนหัวคุณคุณตีปั๊บก็โดนหัวคุณไม่ใช่โดนเขา
ม อื
เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจ
ม
เพราะวันนี้เขากลับมาเนี่ย เขากลับมาเพราะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เขา
อือฮึ
ไม่ต้องมาถามผมต่อเพราะอะไร เพราะว่าที่มีอยู่ทุกวันนี้ที่มีมาทั้งหมด
ค่ะ
ยังไม่มีใครจัดบัญชีสมดุลได้เลยในประเทศนี้
อืม
บัญชีที่ไม่ต้องกู้
อืม
ยังไม่มีใครใช้เงินกู้หมดเลย ที่ไปกู้มาหมด อย่างเขาเป็นคนเดียวที่ใช้เงินกู้ IF ผ่าน
แต่นั่นมันก็เป็นในอดีตไหมคะ
ไม่ใช่มันมีโจทย์ใหญ่ใหญ่กว่าเดิมอีกวันนี้
อืม
หนี้สินครัวเรือนมากกว่าวันนั้นมหาศาล
ใช่
วันนี้หนี้สินประเทศมากกว่าวันนั้นมหาศาล
ใช่ค่ะ
วันนี้ทองคำมันก็มีอยู่น้อยกว่าวันนั้นเยอะ ในสำรอง ทุกอย่างมันด้อยหมดแม้กระทั่ง
อืม
หนี้สินของเจ้าสัว ที่มีเงินกันเป็นคนละแสนสองแสนสามแสนล้านไปดูเนี่ยไปดูเลยถ้าเอาหนี้ที่เขากู้ไปจากธนาคารในประเทศไทยไปประกบเขาจะไม่เหลือเงินเลย
โอ้
เพราะเงินที่เขาเอาไปมันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วอ่ะ
อ๋อ
มันกลายเป็นทรัพย์สินในต่างแดนแล้วไง
อืม
แต่ที่นี่ที่กองไว้คือตัวแดงมาหือมา กับบริษัทที่ใหญ่โต
อืม
ทุกอย่างมันโล่งหมด เพราะฉะนั้นการที่
ค่ะ
วันนี้เขาต้องกลับมาต้องทำอะไร มหาศาลนะใช้เงินเอาเงินหาเงินใช้หนี้ให้ได้ถ้าเขาอยากจะเป็นรัฐบาลไปอีก3 ปีเขาต้องมีเงินมาทำงาน
ค่ะ อือฮึ
ถามวันนี้แล้วเงินนั้นอยู่ที่ไหน ไม่มีกู้ก็ไม่ได้เพราะเต็มเพดาน กู้ในประเทศก็ไม่ได้เพราะว่าเขากู้กันไปหมดแล้ว
อืม
กู้ต่างชาติวันนี้เอาอะไรเป็นเครดิตล่ะ
อือฮึ
ที่จะมาวางกู้โลกกำลังเดือดร้อนทุกโลกสงครามเกิดขึ้นทุกมุมโลกหาเงินก็ไม่ได้ไม่มีประเทศไหนแข็งแกร่งพอที่ให้เรายืม เนี่ย มันก็ไปหมดเพราะฉะนั้นวันนี้หน้าที่ของเขาคือเขาต้องมองให้ว่า จะให้รัฐบาลกูอยู่เนี่ยฉันของเราอยู่เนี่ยให้เศรษฐาอยู่ได้อุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคได้ กลุ่มก้อนนี้ต้องอยู่ ต้องหาเงินเลย ถ้าไม่ทำงานไม่มีเงินก็ไม่มีงานไม่มีงานก็ไม่มีชื่อเสียงไม่มีเครดิตเลือกตั้งหน้า ก้าวไกลก็ขายฝันให้กับคนไทยทั้งประเทศคนไทยก็จะไปหลงฝันก้าวไกล
ค่ะ อืม
มันก็เป็นหน้าที่ก้าวไกลในอนาคตทำฝันให้เป็นจริงได้หรือไม่
อืม
ก็เป็นเรื่องของก้าวไกลละแต่ตอนนี้ทักษิณต้องสู้กับภาพของก้าวไกล
ค่ะ อืม
ฝันที่ก้าวไกลนำเสนออยู่เขาต้องเอาความเป็นจริงเนี่ยมาลบล้างภาพฝันให้ได้
อืม
ใช่ไหมวันนี้ถ้าคุณฝันจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง6 ล้านบาท บังเอิญญาติคนคนหนึ่งของคุณตาย แล้วเธอมีมรดกอยู่60 ล้าน แล้วเธอโอนให้คุณคุณจะไปฝันถึงไอ้ลอตเตอรี่6 ล้านไหม ก็คุณมี60 ล้านในบัญชีไปแล้วอ่ะ
อืม
นี่ไงวันนี้ทักษิณก็ทำความจริงเพื่อสู้กับความฝัน
อืม
ใน3 ปีนี้สิ่งที่ต้องทำคือทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่เป็นจริงใช้หนี้ ต่างชาติได้จำนวนมือมา ปลดหนี้สินของประชาชนให้ลดลง
ค่ะ
นะ แล้วก็ทำรายได้ให้ประเทศมากขึ้นเพราะนั่นไง วันนี้มันถึงต้องมีอะไรออกมาที่คนมันก็ดัดจริตก็กรี๊ดกราดกรี๊ดกราดกันหมดว่าทำไมต้องเพิ่มการท่องเที่ยวอย่างมหาศาล
ค่ะ
ยกเว้นวีซ่าทั้งหมด
อืม
เงินไงฮะ ไม่ว่ามันจะต้องเสียอะไรมั่งแต่เงินต้องเข้าก่อน
แต่ดูโครงการใหญ่ๆที่รัฐบาลชุดนี้หมายมั่นปั้นมือแต่ละอย่างไม่ง่ายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Land Bridge Entertainment Complex หรือ
แลนบริดจ์มันมีเจ้าภาพแลนบริดจ์มันเป็นของขายได้ในโลก
Digital Wallet
แลนบริดจ์เป็นของขายได้ในโลก จีนก็อยากลงทุนฝรั่งก็อยากลงทุน เพราะนั้นเงินถ้าเผื่อขายไปได้แสนล้านเงินแสนล้านก็เข้ามาประเทศไทย จากพวกนั้นไม่ใช่แบบพวกเราพวกเราไม่มีเงินไปให้เขาหรอกแต่พวกนั้นเขามีเงินเขาจะมาลงบริษัทยักษ์ที่เขากู้เงินในนามบริษัทได้เขาจะมาลง วันนี้ศรีลังกาขอยืมเงินใครได้ในกองทุนในโลกไม่ได้ แต่ คนคนเดียวในเมืองไทยกู้ได้ ยืมเงินได้ ก็เหมือนกันบริษัทนั้นเขามีเงินทุนก็จะมาลงทำไมเราต้องมาคุยเรื่องผลประโยชน์กับในอ่าวไทยกับกัมพูชาเพราะเราต้องการรายได้ของชาติก่อน เอาสมมุติว่า เอาว่าอย่าไปดูว่าเขาจะไปนู่นนี่อย่าไปคิดว่าเขาจะคอร์รัปชันไม่คอร์รัปชันตกลงผลประโยชน์เราดูว่าหน้าที่เขาก่อน วันนี้ทำไมเราต้องงดวีซ่าทั้งหมด
ค่ะ
ทำไมเราต้องทำไอ้ Entertain Complex
Entertainment
ต้องลงทุนแสนล้าน จดทะเบียนหมื่นล้านทำไมต้องทำ เพราะถ้าไม่ทำ เราก็ไม่รู้จะเอาเงินแสนล้านจากไหนมากองในประเทศไทย
Digital Wallet
อีก digital wallet นี่มันก็คือการ digital wallet ทุกคนก็มองเอ้ยอะไรมาเนี่ยแต่จริงๆเนี่ยแต่ผมแล้วไม่มีใครพูดถึง ผมพูดถึงก็ไม่รู้มันจริงหรือเปล่า ก็คือการให้คนประเทศเนี่ยกลับไปใช้เงินอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด บังคับให้ทุกคนต้องใช้เงิน ผ่านมือถือทั้งหมด เพราะนั้นถ้าเมื่อใช้เงินผ่านมือถือ 7% มันจะเกิดขึ้นมาอีก 3-4 เท่า ไอ ออนไลน์ที่ขายอยู่ปี3-4 ล้านจะ3-4 แสนล้าน หรืออาจจะถึง1 ล้านใน อนาคตอันใกล้เนี่ย มันก็จะได้มา7ถ้าเข้า1 ล้านมันก็ได้อีก 70,000 ล้านจากแวตนี่ตัวแรกก่อนนะ รวมๆไปแล้วก็จะได้แล้วก็ซื้อไปซื้อมามันก็จะเข้าหลายเท่าอ่ะขอเขาจะให้เราเนี่ย เปลี่ยนโครงสร้างการใช้เงินจากกระดาษให้เป็นมือถือ เมื่อเป็นมือถือรัฐบาลเขาจะเข้าถึงเงินของคนทุกคนการใช้จ่ายของทุกบริษัทเพราะว่าเมื่อคุณโอนมันก็เป็นเรื่องที่เขาตามได้สรรพากรสรรพสามิตตามได้หมดคุณขายบุหรี่ยังไงขายเหล้ายังไง ไอ้ที่ไปตั้งไอ้เขตปลอดภาษีอยู่ตามมุมต่างๆแล้วเอาแล้วเข้าเอาออกไอ้ร้านนี้เอา ทหารไปฝึกภาคนั่งเครื่องกลับมีลายวายมาฝากเจ้านาย 3-4 ลัง 5-6 ลัง100 ลังแล้วก็แต่ ไอ้พวก ชายแดน ที่ยัง ตีรันฟันแทงกันอยู่ ก็กฎหมายเข้าไม่ถึงพวกเขาก็ค้าขายของผ่านชายแดนไปกองทัพหมดเอาเข้ามาซื้อขายกันน้ำมันเขียวน้ำมันเหลืองน้ำมันแดง แต่ถ้ามันใช้เงิน ดิจิตอลหมด ทุกคนที่ทำขายหนองเพชรศรีนี่มีปัญหาหมดนะเงินเข้ามายังไงขายอะไรไปวะ
อืม
เพราะฉะนั้นประเทศมันจะมีรายได้มหาศาลไงแต่การต่อต้านก็ต้องเกิดขึ้นเพราะอะไรคนที่มีเงิน เทาเงินดำ หรือเงินตระกูลโลทั้งหลายแหละตระกูลโลนี่ต้องเข้าใจนะ
ค่ะ1โล 2โล
คือ 1 โล 2 โลที่เราใช้กันอยู่เป็นหลักอยู่เนี่ยคือตระกูลโลเนี่ยไม่ใช่ตระกูลบาท นะฮะ ก็ต้องปรากฏตัวมาว่าใช่ชัดเจน เรื่องยาเสพติดก็คุมได้เพราะเงินมายังไงขายยังไงไปยังไง มันคุมได้หมดเพราะคุณจะโอนเงินซื้อยาบ้า ไม่มีเงินกระดาษคุณต้องโอนผ่านบัญชีนี้ไป อันนี้ก็เป็นลูกเล่นที่เขาเตรียมไว้ แต่คนรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ก็มีเยอะแต่สื่อไม่มีใครพูดถึงเพราะไม่รู้อะ ไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่ ทำไมเมื่อตอนที่ต้องดูว่าเมื่อวันที่คุณ พรรคเพื่อไทยหรือคุณแสบพูดเรื่องเงินดิจิตอล เขาใช้คำว่า ได้ทุกคน
ใช่
ต้องคิดถึงวันนั้น ได้ทุกคนแปลว่าคุณเจริญก็ได้คุณธนินก็ได้
ค่ะ
ได้ทุกคน พระยังได้ ต้องเอาวันนั้นมาพูดว่าเป้าหมายเขาคืออะไรก่อนไม่ใช่การแจกตังค์ครับการเปลี่ยนวิธีการจับจ่ายใช้สอยของคนในประเทศนี้
อืม
อันนั้นคือหลัก แต่ไม่มีนี่ มีใครพูดอ่ะ
อืม
นี่ผมคิด แต่ผมพูดจริงจริงไม่รู้
ค่ะ
ผมพูดให้ คิดไม่ใช่พูดให้เชื่อ
อืม
เพราะว่ามันมีเหตุผลมากกว่าที่จะไปคิดเรื่องแบบนั้นเอ้ยจะเอาเงินไปเปลี่ยนเป็นสกุลนี้สกุลนี้เองจะเอา60,000แล้วเขาจะเอา60,000 ล้านแล้วไปติดคุกทำไม เขาก็รู้ว่าเรื่องแบบนี้มันปิดไม่อยู่
อืม
บริษัทได้จดทะเบียนอยู่ มีการทำงานถูกต้องตามนั้นแล้ว กฎหมายไทยเนี่ยเชื่อว่า ผิดจริง หลักฐานไม่มีความหมายแล้วเพราะเชื่อแล้วอ่ะ
อืม
หรือหลักฐานแน่นหนาไม่น่าเชื่อถือก็ยังมี
สอ อืม
เพราะนั้นเนี่ยเขาก็รู้ระดับเศรษฐาเขามีเงินที่จะใช้ได้จนตายอยู่แล้ว แล้วเขาอยากจะไปเข้าคุกอ่ะ
ค่ะ
เหมือนเศรษฐีมาหลายหลายคนวันนี้ที่ต้องเข้าไปติดในคุกอยู่ถ้าที่มีเงินเป็นแสนล้านหมื่นล้าน
อืม
มีอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่มันมาพูดกันหน้าจอหลายแหละ มันพูดเพื่อประกอบอาชีพเท่านั้นเอง
อืม
ไม่มีเป้าหมายอะไรจะมันชัดเจนหรอก
ค่ะเพราะฉะนั้น นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณทักษิณก็เลยเจอลุมถล่มหนักอยู่ในตอนนี้
เขาต้องทำเพราะงานนี้เขารับผิดชอบอยู่คนเดียว เพราะนั้นเขาต้องทำทุกอย่าง
แต่ว่าคุณเผด็จก็มองว่ามันไม่ใช่น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน
ไม่หรอก โครงสร้างมันเปลี่ยน
อ่า
สถานการณ์มันเปลี่ยนพื้นฐานมันเปลี่ยนหมดแล้ว
ค่ะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะคุยกันนะคะนี่ติด #Trend Twitter ในตอนนี้ก็ยังติดอยู่สำหรับเด็ก 14 ที่สูบบุหรี่อยู่ในห้องน้ำของโรงพยาบาลพระมงกุฎวัฒนะ แล้วปรากฏเจอหมอเหรียญทองเนี่ย ทั้งตบทั้งจับแก้ผ้าเนี่ยนะคะ คุณเผด็จมองกรณีนี้ยังไงบ้างคะ
ต้องไปโรงพยาบาลทั้งสองคน
<laughs>
คนหนึ่งไปรักษาบาดแผล
ค่ะ
คนหนึ่งไปตรวจสอบสภาวะจิตใจ
อ่า
ต้องไปผ่าหาหมอทั้งคู่
อ่า
นะแต่ว่าสิ่งที่คุณหมอจะต้องเดินข้างหน้าคือไปหาทนายไว้
ใช่ เพราะว่ารู้สึกจะโดน5ข้อหาด้วยกันนะคะอืม
นะ ไปหาทนายไว้นะเพราะหนึ่ง
อืม
การทำร้ายร่างกายคนในโรงพยาบาลของตัวเองเนี่ย เหมือนมีทั้งเข่ามีทั้งศอกมีทั้ง ตบตีเนี่ยนะ ถ้าเด็กคนนี้ไปโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งแล้วไปศึกษาได้ผลกระทบทางสมองยังไงมั่ง
อืม
ถ้ามันมีการคลาดเคลื่อนเล็กน้อย หรือหมอบอกว่ามีผลกระทบทางสมอง ทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสนะ
ค่ะ
บาดเจ็บสาหัส มันจะคดีจะไปอีกอย่างหนึ่งนะเพราะว่าทำร้ายร่างกายธรรมดากับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยมันต่างกัน
อืม ค่ะ
แล้ว ถ้าไปถอดเสื้อผ้าเขา
อืม
แล้วบังคับให้เขาเดินออกจากโรงพยาบาลไปในภาพร่างกายเปล่าๆนั่นคือการกระทำอนาจารนะ
ค่ะ
มันยิ่งกว่าบังคับให้คน ไปสำเร็จความใคร่ตัวเองในเว ต่อหน้าชุมชนเนี่ยนะ เด็กคนถ้าเด็กคนนั้นไม่กล้าไปเองก็ติดคุกอนาจารเด็กก็ผิดอนาจารแต่ถูกบังคับคนบังคับติดแทนนะ
อืม อืม
อนาจาร
ใช่ค่ะ
และการเก็บเสื้อผ้าเขากางเกงเขาไว้เนี่ยมันยักลักทรัพย์นะครับ
อื
มันลักทรัพย์นะ
ม ใช่โดนด้วยยักยอกทรัพย์
ลักทรัพย์แต่นี้ว่าถ้าสหมอทำเองก็ลักทรัพย์ธรรมดาถ้ามียามอีก 3-4 คนยืนตรงนั้นด้วยถือว่าร่วมกันนะอันนี้ปล้นทรัพย์
อืม
อันนี้เปลี่ยนเป็นปล้นนะเพราะมียามดูแลหมออยู่ด้วยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าหมออยู่คนเดียวคงไม่จะชกเด็กไม่ชกเด็กไม่รู้แต่เพราะมียามถึงกล้าชกถ้าเด็กมาเดี๋ยวเด็กมันสวนนะ
อืม อืม
เพราะหมอก็อายุแก่ๆแล้วนะก็แต่นี่มีคนอยู่ด้วยถ้ามียาม1
อืม
คน2 คน3 คนอันนี้กลายเป็นปล้นทรัพย์นะ
ค่ะ
ถ้าปล้นทรัพย์เสื้อผ้าเอ้ย มันกระจอกแล้วมือถือ หยิบมือถือเข้าไปนี่ปล้นเหมือนกันนะ อันนั้นทรัพย์สินชัดเจนนะไม่ใช่เสื้อผ้านะ
อืม
นั่นโดนไปนะ ปล้นเสื้อผ้าและมือถือนะเพราะมีคนมากกว่า1 คนอยู่ตรงนั้น แล้วร่วมกันนะ ร่วมกัน โอ้โห เข้าไปตรงนี้เราก็ดูไม่จืดละแล้วก็ไอ้น้องไอ้14ไอ้น้องไม่ได้อายุน้อยกว่าลูกผม
อืม ค่ะ
ถ้าขาดค่าทนาย
อ๋อ
ต่อมาผมจะช่วย
อืม
ให้น้องไปอยู่ในทนายแล้วก็น้องต้องสู้ให้ถึงฎีกานะ
อืม
เพราะว่าถ้าถึงฎีกาแล้วหมอยังชนะอยู่นี่นะ
ค่ะ
เราจะได้ไปตบตีใครก็ได้
อืม
เราจะได้ไปยึดทรัพย์ใครก็ได้ถอดซ้ำครับใครถอดเสื้อผ้าก็ได้ แล้วเอามือถือใครมาก็ได้เพราะว่าฎีกาบอกว่าไม่ผิดไง น้องต้องสู้ถึงฎีกาแล้วพวกเราจะได้กลายเป็นคนแบบนั้นพร้อมๆกัน
อืม อืมเพราะว่าหมอเหรียญทองเนี่ยบอกเลยว่าผมตบคนไปตั้งแยะในชีวิตผมผมไม่ใช่ผู้ใหญ่โลกสวยตีไม่ได้
อันนั้นทำให้ทนายปวดหัวนะเพราะแก้ไม่ได้
<laughs> นี่ถ้าผมมีไม้ผมจะเคี่ยนให้ด้วย
นี่ถ้าพูดไปตรงนี้ทนายไม่รู้จะแก้ไงนะเพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเป็นประจำนะแล้วก็ทำกับคนทีนี้ไอ้คนที่ถูกตีถูกต่อย
อื ม
เข้ามาร่วมคดีไหมมาฟ้องร้องต่อได้ไหม
อืม
นะ
ค่ะ เพราะว่าเห็นว่าทางคุณแม่ของน้องเนี่ยเขาก็จะเอาให้ถึงที่สุดเหมือนกันนะคะ
งานนี้เธอรวยนะ
อ่า
รวย
ทีนี้อีก3 นาทีไปที่บุ้งหน่อยดีไหมคะกับการเสียชีวิตของบุ้งอันนี้ก็ติดเทรนด์เหมือนกันนะคะสำหรับบุ้งทะลุวัง คุณ
บุ้งตายแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต
อันสืบเนื่องมาจากการที่เธออดอาหารเพราะว่าจากผลชันสูตรเห็นว่ากระเพาะก็คือไม่มีอาหารเลย
่
อืม
บุ้งตายไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ลมหายใจเธอยังอยู่ และลมหายใจเธอ
อืม
ไม่มีวันหายไปจากโลกนี้ นะ เพราะว่าสิ่งที่เธอต่อสู้เนี่ย มันจะเรื่องอะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่วิญญาณในการต่อสู้เนี่ย ก็ต้องถือเป็นวิญญาณที่แท้จริงเป็นการนักสู้สู้จริง
อืม
สู้จนตาย
อืม
ความเชื่อในการสู้จะถูกหรือผิดอันนี้เราไม่วิเคราะห์ไม่วิจารณ์แต่จิตใจในการสู้รบต่างหากที่ต้องเคารพ เพราะเธอสู้ในสิ่งที่เธอเชื่อและเธอยอมตายเพื่อมัน
อืม ใช่ค่ะ
นะฮะ ไอ้ เรื่องแบบเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นมาในเวียดนามถ้าผมจำเอาง่ายๆนะเอาใกล้ๆบ้านเรา เจ้าอาวาสวัดวัดหนึ่ง ชื่อทิศวังติ๊ก ไป ฆ่าเผาตัวเองที่จตุรัสสมมติว่าอย่างบ้านเราของไอเป็นราชประสงค์เนี่ย เมื่อวันที่
อืม
11 มิถุนายน 1963 นะนานละ
โอ้โห
1963 แล้วก็เผาตัวตาย เอาน้ำมันราดแล้วเผามีคนยืนดูมหาศาลมีฝรั่งถ่ายรูปฝรั่งชื่อมันค่อมเหมือนกันมันค่อมบราว
อืม
เป็นคนถ่ายรูปรูปนั้นเป็นรูปที่ทั้งโลกเห็นหมดเห็นทั้งโลก ทุกคนในเวียดนามเห็นหมด แล้วอะไรเกิดขึ้น ท่านเผาตัวบางคนก็บอกว่าเพื่อจะต่อสู้กับเผด็จการแต่ที่ท่านเผาตัวว่าวันนั้นเนี่ยประธานาธิบดีโงดินเดียมเนี่ยเป็นคนถือศาสนาคริสต์
ค่ะ
แล้วต้องการให้ศาสนาคริสต์เนี่ยมีอิทธิพลในเวียดนามมากกว่าก็เลยมีการเข้าไปเบียดเบียนศาสนาพุทธ
อืม
ซึ่งคนส่วนใหญ่ดูแลอยู่รับต้านอยู่แล้วท่านเจ้าวาดเนี่ยออกมาสู้ให้กับคนในศาสนาพุทธโดยการเผาตัวเองประท้วง จากนั้นก็เกิดการปฏิวัติขึ้น
อืม
มีการเดินขบวนมีการนั่นมาแล้วจากศพเนี่ยก็ทำให้ เวียดนามเหนือชนะเวียดนามใต้
อืม
ทำให้คนเวียดนามทั้ง แผ่นดินลุกขึ้นมาสู้กับอเมริกาซึ่งเป็นลูกพี่ของโงดินเดียม
ค่ะ
สู้กันด้วยคนทั้งแผ่นดิน
อืม
ประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกทรงอานุภาพในโลกพ่ายแพ้ เพราะหัวใจของคนเวียดนาม
อืม
ที่ถูกนำโดยถูกจุดให้สร้างโดยเนี่ยหลวงเจ้าอาวาสทิศกวางติ๊กเนี่ย
อืม
เพราะนั้นเรื่องราวที่ผมพูดเกี่ยวกับพระรูปนี้ ผมก็อยากให้ใครก็ตามที่อยากเห็นประเทศนี้ สมัครสมานสามัคคีมีความมั่นคง ต้องศึกษาเรื่องการตายของนักสู้ ให้ท่องแท้ แล้ว ให้การเคารพต่อจิตใจอันนี้ถ้าคุณไปเหยียบย่ำซ้ำเติม
อืม
น้องบุ้ง คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่อันตรายมากเพราะเธอ ตายก็จริง แต่ลมหายใจเธอยังอยู่เหมือนหลวงพ่อทิกวางติ๊กวันนี้มี เท่าแกก็อยู่ในโกศทองคำ มีอนุสาวรีย์ของเขาเกิดขึ้นใน เวียดนาม อีกคนหนึ่งที่ต้องพูดถึงคนที่ยอมตายเพราะเชื่อยอมตายเพราะเป้าหมายชัดเจน ลุงนวมทองไพวัน
อืม ค่ะ
คนเหล่านี้เขาต่อสู้เพื่อสิ่งที่เขาคิด
อืมสิ่งที่เขาเชื่อ
แล้วเขาไม่ห่วงชีวิตที่เขามี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย จงเคารพวิญญาณของคนเหล่านี้ ถ้าคุณอยากจะสร้างชาตินี้
อืม อืมชัดเจนนะคะวันนี้หมดเวลาต้องขอขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิพันธ์ขอบพระคุณค่ะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยหวัดกินผมไม่ได้เลยนะนี่พูดด้วยความรู้สึกที่แท้จริง กินผมไม่ได้กินลูกเมียกินพรรคพวกเพื่อนฝูงอะไรต่างๆจามกันไอกันต่างๆแต่ผมไม่มีเลย ไม่ได้ทานยาอะไรด้วย มีแต่ โคลิเตส แต่เพียงอย่างเดียว
อีกประการหนึ่งซึ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือชื่อของอาจารย์หมอสมศักดิ์วรคามินนะครับเป็นอะไรที่การันตีได้ว่า ของตัวนี้ Product ตัวนี้เนี่ยเป็นของที่ดีมากเลย ครับ
ปัจจุบันอายุ 61 ย่าง 62 นะครับ ผมเกษียณแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าสำคัญพิสูจน์ได้จากตัวเองนะครับ ซึ่งปกติผมค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ถ้าเทียบคนในรุ่นเดียวกันได้ Qualitas เข้าไป ผมว่า ผมเทียบกับคนที่อายุต่ำกว่าผม 20 ปีครับ
มีบ้างครับมีบ้างมีทานวิตามินรวมแล้วก็มีทานน้ำมันตับปลานะครับแต่ก็ทานมั่งไม่ทานมั่งแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือ Qualitas เนี่ยครับต้องทานประจำทุกวันเลย
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ หากคุณสั่งซื้อ Qualitas 1 ขวดขนาด 30 แคปซูล ปกติราคา 1,950 บาท ราคานี้เราไม่ขาย เราขายเพียง 1,300 บาทเท่านั้น ย้ำ 1,300 บาทเท่านั้น กับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณไปถึง 650 บาท รีบโทรเลยรับเพียง 20 ท่านแรกเท่านั้น โทร 02 542 0975 6 099 287 9944 และ 099 440 3666